นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลุยป่ากันนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่บนนะครับ ยอดดอยปุยนั่นเองนะครับ นะครับ ยอดดอยปุยนะครับ ดอยสุเทพนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกนะครับ น่าจะอยู่ 20 องศานะครับ ฝนตกด้วยนะครับ ไปปล่อยนิดๆนะครับ นึกแต่ว่าอยู่แบบว่าต่างประเทศนะครับ นะครับ หิมะตกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะครับ ก็เลยเอาใบกล้วยนะครับ ที่อยู่ข้างนะครับ ทางเดินขึ้นมานะครับ เอามากันฝนนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับ จำเป็นจริงๆครับ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ท่านผู้ชมดูดิครับ รอบๆครับ หมอกครับ นะครับ หมอกนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับ อันนี้อยู่ในป่านะครับ ลุยจริงๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะครับ วิวนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ทั้งนั้นนะครับ โอ้ย ฝนตกแรงครับ ดูข้างหลังนะครับ ไม่ใช่ควันไฟป่านะครับ นี่คือหมอกจริงๆนะครับ นะครับ นะครับ อยู่กลางบนยอดดอยปุยเลยนะครับ ตรงนี้ ณ เวลานี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ ทิวทัศน์ทั้งสองข้างทางนะครับ ก็นะครับ เป็นทิวสนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่แบบว่าขึ้นมาอยู่บนยอดดอยปุยแห่งนี้นะครับ นะครับ โอ้ย หมอกข้างหน้าแบบว่าหนามากนะ เหมือนกับควันไฟป่าเลยครับ แต่มันเป็นหมอกนะครับ ดูมองไปข้างหลังนี่ครับ ท่านผู้ชม นะครับ ข้างหลังนี่มันคือหมอกนะครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ นะครับ ถึงฝนตกเราก็สู้ครับ เพราะว่านะครับ เดินมาแบบได้ไกลกว่ามากกว่าครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้ย ตอนนี้เริ่มเปียกแล้วครับ ฝนเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ แต่บรรยากาศสุดฟินครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ โห ดูดิครับท่านผู้ชม หมอกนะครับ ได้ยินเสียงนี้ก็คือฝนนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับ ครับ โห มืดมากนะครับ ดูจากข้างหลังนะครับ นะครับ นี่ใช้ใบกล้วยนะครับ นะครับ ใช้ใบกล้วยนะครับ ลมก็มีนะครับ อันนี้คือนะครับ เดี๋ยวดูก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า นะครับ ผมก็อ่านไม่ออก นะครับ ไปต่อนะครับ ตึ้งตึ้งตึ้ง